ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับคลิปนี้ผมจะมาสอนการเพิ่มยอดวิวนะของคลิป Reel IG นะครับสำหรับคนที่มียอดวิวน้อยนะครับต้องการที่เพิ่มยอดวิวนะครับก็สามารถเพิ่มยอดวิวนะครับตามผมกันได้เลยนะ ให้คุณผู้ชมเข้ามาในเว็บไซต์นี้นะเว็บไซต์ที่มีชื่อว่า KMM-TS นำสวัสดิการเข้ามาก็ง่ายๆเลยสามารถ search ไปว่า KMM-TS โนเราจะคลิกเข้ามาในข้างคลิปนี้ได้เลยการวางลิงก์ไว้ข้างล่างคลิปที่เรียบร้อยแล้วนะ การเข้ามาสู่เว็บไซต์เรียบร้อยแล้วนะครับนั่นเองเขาจะเราลงชื่อใช้นะครับคนที่มีรหัสสมาชิกแล้วสามารถกดลงชื่อใช้กันไปได้เลยส่วนคนที่ยังไม่มีก็ให้ไปสมัครสมาชิกก่อนก็เข้าไปที่สมัครสมาชิกได้บนขอมือตัวนี้เลยนะฮะ ก็ใส่ชื่อผู้ใช้งานลงไปนะครับอีเมลนะครับชื่อจริงนามสกุลนะครับตัวนี้ก็ไม่ต้องใส่ข้อมูลจริงๆมาเลยก็ได้นะครับต่อมาก็จะเป็นรหัสผ่านนะครับรหัสผ่านตัวนี้ก็ต้องจดจำรหัสผ่านกันให้ดีเลยทำการยืนยันรหัสผ่านอีกครั้งจากนั้นก็อย่าลืมติ๊กที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติทุกครั้งด้วยนะครับแล้วก็กดสมัครสมาชิกไปเลยส่วนคนที่จะสมัครใช้งานด้วย Google ก็สามารถที่กดสมัครใช้งานด้วยบัญชี Gmail Google ด้านล่างตัวนี้ไปเลยนะฮะ พอการสมัครที่เรียบร้อยแล้วก็ชื่อผู้ใช้แล้วก็รหัสผ่านในการลงชื่อใช้งานด้านหน้าตัวนี้ไปเลยส่วนคนที่สมัครใช้งานด้วย Google ไปนะครับก็กดลงชื่อก็ใช้ด้วย Google ตัวนี้ไปเลยก็กดลงชื่อก็ใช้กันไปเลยนะฮะ ก็กดลงชื่อก็ใช้กันมาแล้วนะพอกดลงชื่อก็ใช้กันมาแล้วนะนั่นนี่เป็นหน้าคำสั่งซื้อใหม่นะก็จะมีหลายแพลตฟอร์มให้กับเราเลือกใช้กันเลยก็จะมีทั้ง Facebook นะ Instagram TikTok YouTube Telegram Twitter SEO ก็สามารถเลือกใช้กันได้เลยนะครับก็สามารถเลือกใช้ได้หมดเลยตัวนี้ผมจะเลือกใช้นะแพลตฟอร์มของ Instagram นะครับก็เลือกไปที่ Instagram ตัวนี้เลย จากนั้นหมวดหมู่ตัวนี้จะมีหลายหมวดหมู่ให้เราเลือกใช้กันเลยจะมีหมวดหมู่ของ Instagram ทั้งหมดก็สามารถเลือกใช้กันได้นะครับตัวนี้ผมจะเลือกที่เพิ่มยอดวิว Reels นะตัวนี้เลยนะครับก็เลือกไปเลย แต่จะมีบริการตัวนี้ให้กับเราเลือกใช้หลายบริการกันเลยก็สามารถที่จะเลือกใช้กันได้เลยนะครับตัวนี้ผมจะเลือกใช้บริการแรกสุดเลยนะก็เลือกไปเลยนะครับจากนั้นจะมีคำอธิบายตรงนี้ครับแล้วการเป็นคำอธิบายหรือหมายเหตุสำคัญบอกเราตรงนี้ก็สามารถอ่านกันให้เข้าใจได้เลย ต่อมาจะเป็นการวางลิงก์ก็คือไปลิงก์ของคลิป Reel มาเลยนะครับก็ไปเลือกคลิป Reel มานะครับก็เลือกคลิปนี้มาแล้วก็ copy ลิงก์มานะครับ จากนั้นก็เอาลิงก์นะมาใส่ลงไปในช่องนี้นะครับ แล้วใส่จำนวนหรือปริมาณที่การที่เพิ่มเข้าไปได้เลยตรงนี้มีการใส่100ก็ใส่100เข้าไปนะครับจากนั้นเว็บไซต์ก็ทำการคำนวณค่าใช้จ่ายที่เรียบร้อยแล้วก็สามารถกดสั่งซื้อไปเลย บริการกดสั่งซื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเห็นไหมจะมีคำแจ้งเตือนขึ้นมานะครับว่าระบบนับได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะตัวนี้ก็แสดงว่าสั่งซื้อเสร็จสิ้นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองก็สามารถตรวจสอบประวัติการสั่งซื้อได้นะครับก็เข้าไปหน้าประวัติการสั่งซื้อตัวนี้เลย ก็จะมี ID แล้วก็บริการที่สั่งซื้อเข้าไปนะส่วนตัวนี้เป็นลิงก์ที่ใส่เข้ามาก็สามารถคลิกเข้าไปเพื่อตรวจสอบได้เลยว่าลิงก์นี้ถูกต้องหรือเปล่านะครับส่วนตัวนี้เป็นสถานะของเว็บไซต์บอกเราอยู่ว่ารอดำเนินการอยู่นั่นเอง ตัวนี้ก็อดใจรอสักครู่นะเพราะเว็บไซต์กำลังดำเนินการให้เราอยู่นะครับก็อดใจรอตามเวลาที่เราเลือกไว้นะฮะก็ ผมก็จะรอเหมือนกันนะตัวนี้ระหว่างที่รอเว็บไซต์ดำเนินการนะครับผมก็จะแนะนำเมนูต่างๆของเว็บไซต์ต่อเลยนะครับเมนูต่อมาจะเป็นเมนูการเติมเงินก็สามารถเติมเงินได้หลายช่องทางกันเลยจะมีช่องทางสแกน QR Code นะโอนเงินแนบสลิปนะครับชิวเพย์นะครับ ชิวเพย์จะมีหลายช่องทางด้านล่างตรงนี้ให้เราเลือกหลายช่องทางกันเลยจะมี TrueMoney Wallet ธนาคารต่างๆเข้าร่วมด้วยรวมถึงตู้บุญเติมตัวนี้ด้วยก็สามารถเลือกใช้กันได้เลยนะฮะ ต่อมาจะเป็นนะครับเมนูนะคริปโตนะครับจะเป็นการเติมเงินของต่างประเทศก็สามารถใช้สกุลเงินของต่างประเทศได้นั่นเองพวกบิตคอยน์นะครับ US ดอลลาร์ก็สามารถใช้กันได้นะฮะ ส่วนขั้นตอนการดำเนินการต่างๆก็อยู่ด้านล่างเรียบร้อยแล้วก็สามารถทำตามคำแนะนำไปได้เลย แต่ละช่องทางจะมีคำแนะนำอยู่ด้านล่างก็สามารถถ้าอ่านและทำตามกันไปได้เลยนะครับส่วนด้านขวามือตรงนี้ก็จะเป็นประวัติการเติมเงินที่เราเติมเงินเข้ามานั่นเองก็จะขึ้นมาให้กับเราให้เห็นกันเลยว่าเราเติมเงินไปเมื่อไหร่นะ ต่อไปจะเป็นเมนูบริการครับจะเป็นเมนูที่รวบรวมบริการทั้งหมดไว้ ก็สามารถเข้ามาค้นหาบริการที่หาไม่เจอจากตรงนี้กันได้เลยนะเดี๋ยวจะได้บริการทั้งหมดจากตรงนี้ก็ได้เลยนะครับจะมีหลายบริการให้เราเลือกกันเลยนะก็เลื่อนดูกันได้เลยนะ ต่อมาจะเป็นเมนูแนะนำเพื่อนนะก็สามารถเข้ามาแนะนำเพื่อนมาใช้เว็บไซต์นี้ได้ง่ายๆกันเลยก็เข้ามา copy ลิงก์ตัวนี้ไปเลย แล้วก็แชร์นะไปกับเพื่อนๆ ขอบคุณผู้ชมที่ใช้เว็บไซต์ได้ง่ายๆกันเลยนะฮะส่วนด้านล่างตรงนี้จะเป็นรายละเอียดในการแนะนำเพื่อนก็สามารถเข้ามาอ่านตัวนี้เข้าใจกันได้เลยนะ ต่อมาจะเป็นเมนูนะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันก็สามารถเข้ามาดาวน์โหลดเป็นแอปพลิเคชันบนมือถือได้ก็สามารถเข้ามาดาวน์โหลดได้ทั้งระบบ Android แล้วก็ระบบ iOS เลยหรือ Play Store กับ App Store นะครับก็สามารถเลือกดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับสำหรับคนที่ใช้งานบนคอมพิวเตอร์ไม่ถนัดนั่นเองนะ ต่อมาจะเป็นเมนูติดต่อแอดมินถ้ามีปัญหาอะไรยอดไม่ขึ้นยังไง ก็สามารถที่เข้ามาติดต่อแอดมินกันได้เลยก็เข้าไปหน้าคำสั่งซื้อใหม่ตัวนี้ เขาก็จะมีคำว่าติดต่อแอดมินตัวนี้นะก็คลิกเข้าไปเลยก็สามารถติดต่อแอดมินได้ 2 ช่องทางนี้กันได้เลยนะ จะมีช่องทางตัวช่วยเหลือ แล้วก็ช่องทางไลน์นะก็สามารถเลือกติดต่อกันได้เลย เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผมก็จะเปิดขึ้นมาดูตอนนี้ยอดวิวของเราเพิ่มมาหรือเปล่านะ ตอนนี้นะยอดวิวของเราก็อยู่ที่ 76 นะก็สามารถกด refresh หน้าจอหนึ่งครั้งได้นะครับเพื่อดูว่าเว็บไซต์บริการให้เราเสร็จสิ้นแล้วหรือยังนะ ก็ยังไม่ขึ้นนะครับ อย่างที่ผมบอกไปว่าเว็บไซต์อยู่ในช่วงกำลังดำเนินการหรือว่ากำลังประมวลผลอยู่นะครับ ตัวนี้ก็จะรอสักครู่นะครับดำเนินการให้เราตาม rate เวลาที่เราเลือกไว้นะครับ ตัวนี้จะ10นาที 15นาทีก็จะรอสักครู่นะ ตอนนี้นะครับผมก็จะรอเหมือนกันนะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาผมจะตามมาตอนที่ยอดวิวนั้นเพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยเลยดีกว่านะครับ ก็กลับมาจากเมื่อสักครู่นี้ตอนนี้นะครับยอดวิวของเราการเพิ่มมาให้เราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เพิ่มมาเป็น 278 เลยนะครับ ก็จากเดิมก็อยู่ที่ 78 นะ ตอนนี้ก็เพิ่มมาเป็น 278 เลยนะเหมือนว่าจะมีการเพิ่มขึ้นมาเยอะเกินไปก็ไม่ต้องตกใจนะ เป็นการแถมของเว็บไซต์นะครับ ก็สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ต้องการได้ใช้เว็บไซต์นี้นะครับหรือต้องการใช้บริการต่างๆของไซต์นี้นะผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างคลิปที่เรียบร้อยแล้ว ก็สามารถคลิกเข้ามานะครับในลิงก์กันได้เลยนะ จะได้ไม่ search หายุ่งยากนะครับส่วนสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังกันด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะตัวคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็สวัสดีครับ